สบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขูสุคนบ่ว่าสิอยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวและฝั่งไทย มื้อนี้โบสิมานยำหมากสตรอเบอรี่กินเนาะเพื่อนๆจ๋านี่ มายำสตรอเบอรี่ใส่ปลาแดกนี่เดี๋ยวสิใส่ข้าวคั่วลงไปก่อนนี่ ใส่ข้าวคั่วลงไป คนๆนี่เอาหมาก สตรอเบอรี่ใส่ภาษาฮ่องกงเอิ้นสตรอเบอรี่เนาะ แล้วก็ยำยำแบบนี้นะ อู้เป็นตาแซ่บบนเพื่อน ปลาแดกนัวนัวปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ครบสุอย่างแล้ว ใส่อัน หมักเผ็ดผง แล้วก็แป้งนัวแป้งนัวนี่ขาดบ่ได้แท้ๆเลยแหละโบนี่นะอุ้ย สมนัว เอาจากบ้านเอาจากคำโบนี่นะ สวงวะสวงวะเลยจ้านี่